อดีตบิ๊กข่าวกรอง จี้มหาดไทย สอบที่มาทุนแอมเนสตี้ พร้อมหนุนคนไทยชุมนุมขับไล่ นายนันทิวัฒน์ สามารถ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ โพสต์ข้อความว่า แอมเนสตี้อยู่ใต้กฎหมายไทย คนไทยที่จะไปชุมนุมกดดันให้รัฐบาลไล่แอมเนสตี้ออกไปจากเมืองไทย ผมเชียร์ เห็นด้วยและอยากให้ออกไปพ้นๆ ซึ่งแอมเนสตี้ที่วุ่นวายอยู่นี้ จดทะเบียนเป็นสมาคมกับกระทรวงมหาดไทย โดยรับเงินสนับสนุนมาจากต่างประเทศ มีพนักงานคนไทยกว่า 20 คน จะเป็น NGO ไม่แสวงหากำไร จะมาจากประเทศไหนไม่สำคัญ ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไทย ถ้าการทำงานกระทบหรือบ่อนทำลายต่อความมั่นคง ก็ผิดกฎหมาย ต้องจัดการ ขอเรียกร้องให้กระทรวงมหาดไทยตรวจสอบที่มาของเงินทุน ดำเนินงานถูกต้องหรือไม่ ไม่มีประเทศไหนยอมให้ NGO มีเสรีภาพทำอะไรก็ได้ตามใจ ตามสั่งของเจ้าของเงินทุน อย่าหลงใหลคำว่าเสรีภาพ สิทธิมนุษยชน จนประเทศพัง อย่าเห็นแก่เงินต่างชาติจนทรยศบ้านเกิดเมืองนอนตัวเอง อย่าเห็นฝรั่งหัวแดงดีกว่าคนในชาติตนเอง